นะครับแกบอกว่าตอนที่ เราไปเราไปดิวเซเว่นเนี่ยเราบอกว่าจะให้ลูกเนี่ยไปเรียนเพราะเราอายุมากแล้วพี่ไก่ก็ประมาณหกสิบสาม หกสิบสี่ นะครับ ซี พี บอกว่าไม่ได้ ไม่ได้คุณคนเดียวครับที่ต้องมาเรียนครับ คุณคนเดียวครับที่ต้องนำตัวเองมาเรียนสองสัปดาห์ นั่นหมายความว่าพี่ไก่ไม่สามารถเอาคนอื่นมาแทนได้เลย นะครับเรียนเรียนอะไรครับ เรียนแกบอกเรียนตั้งแต่ใส่ใส่เสื้อใส่เสื้อของเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับเป็นเด็กเป็นเด็กขายของอะครับ เรียนทุกสิ่งทุกอย่างที่เหมือนเด็กทำอะครับ นะครับแล้วก็เรียนบัญชีที่แกไม่ชอบแกก็ต้องนั่งเรียนอะไรที่แกไม่ชอบแกก็ต้องนั่งเรียน นี่คือความสำคัญของ ซี พี นี่คือความสำคัญของการบริหารแพลตฟอร์มของ ซี พี แต่ดูดูดิครับว่าคนยิ่งใหญ่นะครับอย่างเจ้าสัววิสัยทัศน์ของท่าน ไม่ใช่คุณแค่มีเงินนะครับ คุณแค่มีเงินอย่างเดียวคุณไม่มีสิทธิ์ครับที่จะมาเปิดครับถ้าวันนี้คุณไม่พร้อม ซี พี ไม่ให้เปิด คุณเห็นอะไรไหมครับข้อที่หนึ่งนะครับ ข้อที่หนึ่งคือเป็นแบบนี้ นะครับท่านได้กำไรจาก เซเว่นอีเลฟเว่น นะครับท่านได้กำไรจากเซเว่นอีเลฟเว่นฟังนะครับเดือนละประมาณหนึ่งแสน หนึ่งแสนกว่าบาท ท่านก็โยงกลับมามาคุยในที่ Amazon Amazon ปัจจุบันนี้นะครับท่านมี ท่านขายได้นะครับท่านขายได้กำไรจากเฉลี่ยแล้วนะครับก็เดือนละประมาณแสนกว่าบาทรวมๆสองแสนทีเดียว Amazon นี่รายได้ดีมากนะครับต้องบอกแบบนี้เลย นะครับแล้วก็มารวมที่ปั๊มน้ำมันท่านครับนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ น้ำมันนะครับที่ได้ที่ลูกค้าได้มาเติมนะครับที่ได้มาเติมเนี่ยรวมแล้วท่านมีรายได้ประมาณเดือนละห้าแสนบาท คำถาม ท่านรู้ไหมครับว่าพี่ไก่ลงทุนไปเท่าไหร่ นะครับเนื้อที่ท่านซื้อที่ตรงนั้นเนี่ยนะครับท่านซื้อที่ตรงนั้นเนี่ยไปประมาณยี่สิบกว่าล้านบาท ยี่สิบกว่าล้านบาทเนื้อที่อย่างเดียวนะครับ รวมถึงการก่อสร้างทั้งหมดนะครับการก่อสร้างทั้งหมดนะครับรวมแล้วทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งหมดเลยเนี่ยท่านสร้างไปประมาณหกสิบล้านบาท หกสิบล้านบาทนะครับท่านได้กำไรเดือนละ ห้าแสน อันนี้ยังไม่หักนะครับ ผมยังไม่แกบอกยังไม่ได้หักค่าลูกน้องเฉลี่ยลูกน้องสามสิบคนวันนั้นเราได้คุยกันในเชิงลึกเลยนะครับลูกน้องประมาณสามสิบคนต้นๆนะครับมาดูกันทำไมถึงสามสิบคนต้นๆนะครับ เซเว่นอีเลฟเว่นนะครับปิดไม่ได้ นะครับจะมีอยู่สามกะ กะละสี่คน เท่ากับแกใช้คนในเซเว่นสิบสองคน อ่ะมาดูครับมาดูต่อครับสิบสองคนตั้งเอาไว้แล้วนะครับมาดูต่อครับที่ Amazon Amazon จะมีสามคน Amazon จะมีสองกะ เท่ากับแกใช้คนหกคน รวมแล้วเป็นสิบแปดคน นะครับแล้วก็ส่วนของปั๊มนะครับเด็กปั๊มเด็กปั๊มจะมีสองกะ นะครับเด็กปั๊มจะใช้ห้าคนเท่ากับอีกสิบคน อันนี้ยังไม่รวมออฟฟิศนะครับที่ทำเกี่ยวกับเรื่องบัญชีตรงนั้นมีอีกสามคน ฟังให้ดีนะครับสรุปแล้วถ้าจ่ายถ้าจ่ายแค่เฉลี่ยคนละหมื่น ก็ประมาณสามแสนแล้วครับต่อเดือนนี่คือค่าใช้จ่ายของท่าน แต่ท่านได้เดือนละห้าแสน เท่ากับว่าท่านเหลือสองแสนถูกต้องไหมครับ อันนี้ผมถอดสลูทมาให้เลยนะครับเท่ากับเหลือสองแสนบาท สองแสนบาทท่านมีรายจ่ายอยู่นะครับแล้วทุกอย่างครับโอ้โหท่านบอกว่าโคตรเครียดเลยว่ะ จัมโบ้ที่โคตรเครียดเลยอ่ะ เครียดกับลูกน้องเครียดกับบัญชีเครียดกับทุกสิ่งทุกอย่างสรุปสุดท้ายท่านลงลงทุนไปประมาณห้าหกสิบล้านบาทท่านเครียดครับ ทำไมผมถึงนำเรื่องนี้มาเล่าให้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 ทุกคนฟัง ดูนะครับ ทุกคนรู้ครับว่าผมเองเนี่ยผมพลาดไปแล้วผมลงทุนไซส์ M สามพัน กว่าบาท แต่รายได้ผมเฉลี่ยที่เดือนละห้าแสนณเวลานี้ เท่ากับว่าผมลงทุนไปเท่ากับ เท่ากับผมพูดให้ผมพูดผมพูดกับท่านเลยนะครับผมพูดกับพี่ไก่เลย ผมจ่ายเงินไปครั้งเดียว สามพัน กว่าบาทพี่ สามพันสี่ร้อย แต่ผมรับมาสิบกว่าล้านและเดือนละห้าแสนเท่าพี่เลยนะ แต่ขอขออนุญาตนะครับพี่ผมไม่มีรายจ่าย ผมไม่ต้องมาจ่ายลูกน้องอีกสามแสนกว่าบาทแล้วผมก็ไม่ต้องมาปวดหัวด้วย นะครับ อ่าโรงงานไม่ต้องสร้างลูกจ้างไม่ต้องมีบัญชีผมก็ไม่ต้องทำพี่ แกเก็ตเลยนะครับ แกบอกแกขอจับมือผมเขย่าเลยอะแกบอกโอ้โหน้องนักความรู้ความสามารถของเราบอกไม่ใช่ครับพี่โอกาสต่างหาก นะครับโอกาสมันต่างกันนะครับผมเองผมคงไม่มีเงินห้าหกสิบล้านบาทมาลงปั๊มน้ำมันนะครับมาลงเซเว่นอีเลฟเว่นหรือมาลงอเมซอนแบบพี่ผมไม่มีพี่แต่ผมใช้เงินแค่สามสิบอ่าสามสามพันกว่าบาทนะครับแต่มาสร้างผลลัพธ์หรือรายได้เท่าพี่นั่นเอง ทำไมผมนำเรื่องราวตรงนี้มาแบ่งปันให้กับทุกๆคนในห้องนี้ครับ คุณโชคดีนะครับคนที่สมัครไซส์ เอ็กซ์ แอล ไม่ว่าผมจะมีรายได้ขนาดไหนนะครับผมก็ไม่สามารถจะอัพตัวเองนะครับเป็น เอ็กซ์ แอล ได้ เห็นอะไรไหมครับ ผมจะเป็น Blue Diamond ผมก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะเป็นไซส์ เอ็กซ์ แอล ได้นี่คือความแตกต่างนะครับก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะครับในห้องนี้นะครับเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยคุณมาอยู่คุณมาอยู่ในในครอบครัวนะครับมาอยู่ในธุรกิจที่ดีที่สุดนะครับที่ท่านประธานกับคุณรุ้งท่านได้สร้างขึ้นมาแล้ว วันนี้นะครับเราเราเจอสิ่งที่ดีแล้วนะครับเช้าขึ้นมาหกโมงผมเปิดเข้าไปโอ้โหคนล้นมาห้าหกสิบคนไม่หลับไม่นอนกันนะเพราะคุณเข้าใจมันไง คุณเข้าใจว่าห้องนี้คือห้องผลิตมนุษย์เงินล้านคือห้องผลิตเศรษฐีขอบคุณโค้ชกร เจ้าของห้องนะครับขอบคุณโค้ชวิเชียร นะครับขอบคุณพี่เต้ขอบคุณ มาเรียมด้วยนะครับน้องสาวน้องสาวผมคนหนึ่งเลยน่ารักมากๆนะครับแล้วก็ผู้นำทุกท่านครับที่อยู่ใน